เอาละครับคุณผู้ชมครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยครับ วันนี้อยู่กับรายการ SkizTV รายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้เช่นเคยนะครับในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่โคตรจะไร้สาระนะครับเวลาของใครมีค่านะครับ ผมแนะนำว่าเอาเวลานั้นไปทำมาหากินนะครับ หรือว่าเอาไปกินข้าวก็ได้นะครับ เพราะว่าคือคลิปนี้มันเป็นคลิปปัญญาอ่อนส่วนบุคคลนะครับคือทำเพื่ออะไรผมก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าเรื่องมันเกิดที่แบบเออเราเนี่ยเคยชินกับการที่เราไปเข้าค่ายลูกเสือสมัยเด็กใช่ปะแล้ว moment การที่เราได้นอนกับเพื่อนเนี่ยมันมันหายไปนานมากนะครับคลิปนี้ก็เลยแบบอยู่ๆก็ถ่ายขึ้นมาแบบงงๆนะครับคนดูก็อาจจะงงๆว่าเราคุยอะไรกันนะครับ คือทั้งหมดเนี่ยคือไม่ได้เตรียมกันขึ้นมานะครับคือแบบงงกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคนถ่ายแล้วก็คนที่แบบอยู่กับคนถ่ายนะครับก็คือตากล้องพามึนนั่นเองนะครับนะก็ถือว่าผมเนี่ยเป็นคนที่แบบมีอายุพอสมควรแล้วนี่ก็วัยกลางคนแล้วมั้งนะสามสิบแล้วแต่ว่าแบบสมองไม่ <laughs> สมองยังปัญญาอ่อนนะคุณผู้ชมนะครับเรียกได้ว่าคลิปนี้คุณผู้ชมก็ใครเวลามีค่านะครับผมแนะนำว่าเอออย่าดูนะครับแต่ว่าถ้าเวลาของใครที่แบบเสียเวลาได้ก็นั่งมึนๆไปกับผมแล้วกันนะครับไปคลิปนี้เขาชักชื่อว่าคลิปมืด
กี่โมงแล้ววะ
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งเหรอ
ใช่เลยพี่
ปกตินี้คนทั่วไปเขานอนกันแล้วนะ รู้ป่ะตีหนึ่งอะเด็กมึงนี้ดูอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมวะ
เมื่อกี้กูเห็นนมอ่ะ มึงลองสไลด์ลงไปดิสไลด์ลง
อุ้ย
เอาไม่ใช่นมเหรอ
ไม่ใช่
เอ้ยเขาเลิกเล่นกันละ
ทำเสียงอยู่มันเจออะไร
เขาเล่นแบบ นี่คือคอนเทนต์ไงเขาตั้งชื่อคลิปว่า คลิปมืด คลิปมืดนี่คือ สมมติถ้าเรามาเที่ยวกับเพื่อนใช่ปะ
อืม
คุณผู้ชมลองมโนภาพตามผมนะ สมมติเราแบบเจอเพื่อนอะถึงช่วงวัยรุ่นใช่ไหมไปเที่ยวกับเพื่อน ตัดแฟนออกไปเลยนะเก็บเขี่ยแม่งทิ้งออกไปเลย แล้วแบบนอนกับเพื่อนสุมหัวกันอะเชี่ยการนอนดึกนี่แบบแม่งน่ามันเลยนะ
เออ มันหน้ามัน
ทำไมมัน
เอ้ยมันได้เสือกเรื่องชาวบ้านอะ
มัน มันยังไง
หน้ามันดีครับนอนดึกตื่นตื่นสายหน้ามัน
เอ้ย คือ มันมันไม่ได้ล้างแน่ เราจะได้รู้ไงว่าแบบเพื่อนเราแบบก่อนจะนอนเงี้ยแม่ง
ทำไร
ไถดูรีวเลย
ดูมั่ว
นี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ่านภาษาเขาก็ไม่ออกมึง
ไม่ออก
มึงแสดงว่ามึงไม่ค่อยดูแบบพวกมีมคนพิการใช่ไหมกูชอบดูมีมคนพิการ
ดูทำไมวะ
เออ มีความฝันนะกูมีความฝัน อยากจะแบบแบบปาร์ตี้กับเพื่อนเอ้ย ตอบสาวเฮ้ย ความลับรั่วไหลเฮ้ยแล้วใครเปิดไฟวะเนี่ย
อะไร
เอ้ยเดี๋ยวมาดูปวดตา
ใคร บ้า นี่มันคลิปมืด
โอเคคลิปมืด
คลิปมืด อืมไหนเปิดไฟใหม่ดิ นอนไงนะ
เสื้อพื้นหมอนใบ
เออแบบเนี้ยนอนกับเพื่อนเงี้ย
แค่นี้ก็สนุกแล้ว
ลองลองเล่นผีมาห่มกันดูไหมกูไม่รู้เหมือนกันนะว่ากูเป็นเกย์หรือเปล่า
กินแต่กูจะกิน
เฮ้ย มึงก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูเป็นเกย์หรือเปล่าทุกคน
เอ้ยแต่กูจะกินอ่ะ
เออกูอยากจะกินมึงว่ะ
เราจะอยากกินมาม่าเลยว่ะ
ใครแม่งเอาทุเรียนมาวะคิดแม่ง
ไปเซเว่นอีกรอบ
ห้องผู้ชายทั้งแท่งแม่งหาทุเรียนมากินกลิ่นหอมมากมั้งไอ้เหี้ยกูว่าเดี๋ยวจะได้กลิ่นเหี้ยอะไรอยู่ในตู้เย็นนี่เองอืมแน่คลิปไม่มืดละ มา in the darkness ละทุกคน อืม ดูผู้ชายเขากินอะไร ดูเขากินเยลลี่โคลากันน่ะ
มันแอคอะ
ทำอะไรกัน
นี่เหยียบหน้า
นี่ไอ้พวกแนวๆนี้ต้องเป็นมีมจากอินเดียแน่นอนคุณผู้ชม
ใช่เลยไอ้มันทำไมชอบตีลังกาไปโชว์สาวเคยดูไหม
เออ มีมีอะไรเจ๋งกว่านี้ไหม
ไม่รู้ดิ
นี่อะไรอ่ะ
ตัดตัดแต่ไฟตัดทำไม
เฮ้ย
อ๋อ
แล้วยังจะไปจับอีกนะ <laughs> ยังจะห่วงครีมนะไอ้เหี้ยเหี้ยไข่พิซซ่าเหรอ
ทัฟเฟิลอะไรขนาดนั้น
ไม่ใช่กลัวคนหนึ่งเฮ้ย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 เออเดี๋ยวทำอย่างเงี้ยคือใส่ชุดอย่างเงี้ยมันจะรัดเอวไง
เอออะไรนะ กังฟู อ๋อ
เดี๋ยวเอวจะเคล็ด ต้องใส่ให้มันสั้นกว่านี้ทำอะไรกันเมื่อกี้ในหัวผมคิดอะไรฟุ้งซ่านไปหมด ถ่ายอะไรคนผู้ชมถึงจะชอบ
แล้วก็
เออ
แล้วก็คิดอะไรไม่รู้อยู่ก็ถ่ายนะ
อะไรเอ้ยคอนเทนต์คือมันยากนะคุณผู้ชมนะ เราก็คิดแหละว่าแบบเอ๊ะทำไงคนดูถึงจะถูกใจวะเดี๋ยวนี้มันช่องคู่แข่งมันเยอะไงหรือเราจะเป็นแบบขับรถลงแบบ number one ดีไหม
เอ้ย
เออ
น่าสนนะ
เราเป็น number two เออ
ดูไม่เท่เลย สวัสดีครับผมช่องนัมเบอร์ทู
เออ ช่อง number two มาทะเลต้องทำอะไรวะมาทะเลต้องไปปีนต้นมะพร้าวไหมเราต้องไปหามะพร้าวสดๆ
มาเลย เป็นลิงอ่ะ
แบบเอาชีวิตรอดริมทะเลจากขยะเงี้ยคุยขยะกินไหม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอ
มันไอ้นี่แล้วเด่นซ้ำ เราเอาเป็นแบบเอาชีวิตรอด
คุยขยะนี่มันซ้ำเนี่ยมีใครคุยขยะกินด้วยเหรอ
เราต้องแบบเอาชีวิตรอดริมทะเลด้วยงบห้าแสนเออ
อืมอืมจริงนะอยากมีตังค์เยอะๆนะคุณผู้ชมใครๆก็อยากมีตังค์เยอะๆทั้งนั้น
ความฝันใครทุกคน
จริง
จริง
อยากมีตังค์เยอะ
คือคนบางคนไม่ต้องการมีตังค์แล้วแบบไปใช้แบบฟุ่มเฟือยหรูหรา มันแค่แบบอยากจะให้มันมีเพื่อแบบชีวิตไม่ลำบากอะเข้าใจไหม
ๆอืม
คือไม่ได้
ไม่ต้องทำอะไรอ่ะ
มีแล้วกินเออ
แล้วก็ใช้ชีวิตไปวันๆอ่ะ
ไม่ต้องกินของหรูอะอยากจะกินแค่เซเว่นทุกวันมันก็พอแล้วแต่ขอให้แบบ
เออ
ขอให้มีตังค์ไว้ก่อนอย่างเงี้ย
อืม
คนดูบริจาคผมแม่สักคนละยี่สิบอะหกล้านใช่ไหมหกล้าน
ก็แต่
sub
คูณยี่สิบ
ยี่สิบก็สิบสองล้านแล้วนะ
บ้า
วันละนะ อีกวันหนึ่งก็ยี่สิบสี่ล้านเนี่ย
เออ
ลองคิดสภาพดูนะ ถ้าผมมีตังค์ขนาดนั้นนะคอนเทนต์ผมจะแบบมั่วขนาดไหนอะลองคิดดูนะ
โบเดิมอีก
ก็หกล้านคนกดอะไรนะ เป็นสมัครสมาชิกให้หมด
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เออ
ก่อนย้อนกลับมาก่อนหกล้านคนให้คนละยี่สิบบาททำไมมันได้สิบสองล้านวะ
ก็หกล้านยี่สิบบาท
หกล้านยี่สิบ
มันต้องหกคูณยี่สิบดิ
หกยี่สิบอะก็สิบสองล้านเนี่ย
เออ เจ้าของช่องตกเลข
หกสอง
ไอ้ดีมีความฝันไหม
มีมีความฝัน
อยากจะเป็นอะไร
เป็นเกย์
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องฝันนะสาสามารถเป็นได้ตอนนี้
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
เลยนะไอ้เฮีย้
ไอ้เอ ยคือในยุคแบบเนี้ย ยุคที่มันมีอินเทอร์เน็ตอ่ะ
อือฮึ
มันไม่เหมือนกับยุคแบบยี่สิบปีที่แล้วอ่ะที่แบบคือเพื่อนในจังหวัดเดียวกันแบบสมัยก่อนที่ไปกันเป็นหมู่คณะแล้วเราจะไปเจอกันนะ ไม่กับเพื่อนมหาลัยเราจะไปเที่ยวกันเงี้ยมันน้อยลงอ่ะแล้วแบบบางคนก็แบบทุ่มเทชีวิตให้กับแฟนอย่างเดียวอะมึงหันจอให้กูดูก่อนว่ามึงดูอะไร
ดูเด็กกินไอติม
เฮ้ยเพิ่งเลื่อนมา
เอ้ย
เฮ้ยเพิ่งเลื่อนมา
เด็กกินไอติมเหรอ
อืม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ปกติแกชอบดูเด็กกินไอติมนะแต่ไม่ใช่แบบเนี้ย
เอ๊ะ แกกินคนละไอติมเหรอคลิปหลุดอะไรเงี้ยเหรอ
เออ เออ อีกแบบหนึ่ง
จริงๆนะคุณผู้ชมลองหาเวลาไปไปเที่ยวกับเพื่อนดูนะ
นอนบ้านเพื่อนเนี้ย
จริงนะ ต้องตัดแฟนออกไปเลยอะจริงๆแบบมันจะเป็นอีก feel หนึ่งที่แบบเออเรามาทำอะไรโง่ๆกันอย่างเงี้ย
เออ
จริงพอเรามีแฟนไปด้วยเวลาเราไปเที่ยวเรามันรู้สึกเกรงใจใช่ไหมต่างคนก็ต่างอยู่ห้องตัวเองอย่างเงี้ย
อืม
ทำอะไรก็แบบลูกบ้ามันไม่เยอะ แต่พออยู่กับแบบกวนแบบผู้ชายล้วนผู้หญิงล้วนเงี้ยมันก็จะบ้าเข้าใจปะคุณผู้ชมก็ลองทำดูนะเออ
เออ พี่เล็กนี่ตัดไปเลยอ่ะแบบ บอกเลยว่าไม่ต้องมา
ตัด อะไรมันกิ้งกิ้งอยู่แถวหัววัวเมื่อกี้
เอ้ย
ให้มึงเปิดไฟให้กูดูดิมึงกินอะไรอะ
ชื่อเล็กแต่ตัวไม่เล็กแล้วกิ้งลงมาทำไมวะ
อ่ะแล้วมึงกิ้งลงมานี่มัน
คู่กันสองคน
แล้วจะมานอนกับผมนะพี่อะไรกันหมดเนี่ย
เออว่ะ make sense เนี่ยลองเปิดไฟดูหน่อยดิ
กดสวิตช์
กดแบบให้คนดูได้ดูอะ
โอ้
เอ้ย อันนี้คือไม่ไม่นอนเตียงกันแล้วเหรอ
ไม่นอน
เออกูว่านอนเอ้ยนอนพื้นนอนฟูกมันก็มันดีเหมือนกันนะเนี่ย
เออ เออ
อารมณ์เหมือนแบบตอนสมัยเด็ก ๆ แล้วผมไปนอนบ้านยายเงี้ย
เออ
เอเอเล็กจอดถอดเกงทำไมอะ
เฮ้ย
ไม่ได้ถอด
เอาไม่ถอดเกงเหรอ
เฮ้ยโถ่
จริงเปล่าดูก่อนนะ
เออ ดูดิ
เออ
มีแต่
เราจับไอเล็กถอดกางเกงไหมใช่ดิ
โอ้ยไม่เห็นว่าเป็นเล็ก
จะถอดทำไม
เป็นเล็กปิดไว้
แล้วมันจะลงมาทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะก็เห็นอยู่ข้างล่างสองคน
เอออ๋อตรงนี้มันมันใช่ไหมเออเสื้อผืนหมอนใบอะตรงเนี้ยคุณผู้ชม
อ่า อยากมีเพื่อนไง
เออวะไอ้เหี้ยนอนฟูกแม่งมันดีเหมือนกันนะเนี่ย ผมก็อยาก
มันเลย
เอ้ยมันมันมันแบบมันไม่แข็งไม่นุ่มเกินไปนะกัน
เออมันกำลังดีเลยอ่ะ
เออกำลังดีใช่ไหม
เขาทอดมาดีอ่ะ แบบสุกกำลัง
เออกูจะสร้างบ้านทำไมให้มันดีวะเนี่ย
อ้าว
นอนฟูกดีวะจริงสร้างบ้านแบบรีสอร์ทแล้วก็ให้แฟนคลับมาพักใช่ไหมเออคิดค่าพักแบบสักคืนละหมื่นอะให้แบบเจอพี่บูมเงี้ย
เออ
เจอพี่เจมส์เงี้ยรวยเลยอะ
เฮ้ย น่าสนใจนะ
จริงสิบคนกูก็รวยแล้วอะกูปิดแล้วกูปิดกิจการเลยสิบคนอะ
ปิดหนีเลยอ่ะ
เออ ได้ของทำบ้านเพิ่มเลย
อืม เออแต่ว่าเราต้องปิดไฟนะ
ได้เลย
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เป็นคลิปมืดไง
เออ นี่มันคลิปมืดอ่ะ
โอเค
เป็นอะไรคือมึงจะลงมาจริงๆใช่ไหมเนี่ยอื้อหือเราจะทำอะไรให้เรารวยกว่านี้วะ
วิธีรวยเหรอ่ะ
เออ เห็นแบบยูทูบเบอร์คนอื่นเขาแบบเขาได้ดีกันหมดแล้วอะ
อ่า
พี่เอกก็เก่งอะ
เออจริง
พี่เบก็ตั้งครอบครัวครอบครัวใช่ไหมมีตังค์เป็นกอบเป็นกำ
ใช่ รรากฐานมั่นคงแล้วอะเอางี้ไหมเราสามคนทำ OnlyFans รวมกัน เราซัดกันเองอ่ะ
ไม่แฟร์เลย
เออ
โอ้โห
เราทำเหี้ยอะไรกันอยู่วะเราจะมานั่งถ่ายคลิปมืดอยู่เนี่ย
เออ
ใช่
มืดตื้อๆเลยอะ
เอ้ยเปิดอะไรที่มันเป็นคอนเทนต์หน่อยดิ ดูหน่อยดิ มันจะได้แบบคอนเทนต์ได้สิบนาทีอะคุณผู้ชม
พี่เล็กดู เฮ้ย คือกะเอาคลิปนี้อีกที
เออเออกะกะมันให้มันใส่โฆษณาได้อะเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยมึงดู TikTok เหรอเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ดู
story อ่ะ
story
เอ้ยน่ะค่อยๆดู
IG โอ้โหดู อยากดูด้วยอ่ะ
ไหนอยากดูด้วยอ่ะ
เออคนดูเขาอยากดูด้วยอ่ะ
เออ ดูเอาอุ้งตีนหมีอ่ะ
อ่ะนี่อะไรเนี่ยตีหนึ่งแล้ว
อืม
อืม
คนเราจะไม่หลับอ่ะ คนเราต้องถ่าย story ไปเรื่อยๆอืม
ใช่ แล้วก็หลับเอง
อะไร
อย่ามาเบียดกูดิ
พี่อย่าเบียดผม
เอา
อืมเล็กจะเบียดดิ
เออจริง
ไอ้เหี้ย
อืม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเล็กอย่าจับดิ
ไอ้
เล็กอย่าจับโว้ย
มึงอะจับกูทำเหี้ย
เล็กอย่าจับดิ
แล้วผมอยู่ตรงกลางโอ้ย
เออ เราลองไปเราลองไปเปิดเสียงผีให้ใส่ห้องอื่นดูไหมแบบเปิดแบบเสียงหลอนๆเหมือนหมาเห่าหมาหอนอ่ะ
ก็โตกันเป็นควาย <laughs> ก็ไม่กลัวหรอก
เฮ้ยแบบ
ทำเสียงผู้หญิงอะ
ช่วยด้วยค่ะ
เออเหี้ยเหมือนอยู่เหมือนอยู่พี่เล็กผมว่าเราย้ายไปนอนที่อื่นนะ
กูว่าน่าจะมี
เออ
น่าจะมีแต่ห้องเรานะที่แม่งไม่ยอมนอนเลยเหี้ยเออ
จริงเหรอ
ห้องเราแม่งเหมือน
ทำไมเราดูปัญญาอ่อนเงี้ย
เราเหมือนแบบเด็กตื่นเต้นไปทัศนศึกษา
เอ้ย กูอยากมี moment มากเออ พูดถึงทัศนศึกษาคุณผู้ชมแม่งวกกลับมาก่อนจะปิดคลิปอยู่แล้ว
เออ
มีไฟไม่มีไฟสักนิดไหมแบบให้เป็น prop prop สักหน่อยอะตอนมสามใช่ไหมเราได้ไปเที่ยวกับเพื่อนครั้งล่าสุดของผมเลยนะ
อืม
คือเข้าค่ายรอดอเว้ย
อืม
เออที่แบบเป็นปาร์ตี้ใหญ่อะเออแบบสิบ
รอดอรอดอ รอดอต้องมปลายดิใช่ไหม
สิบกว่าปีแล้วอะสิบแบบเอ้ยกับกับเพื่อนนี่แบบนานมากเลยนะกว่าจะได้รวมกันขนาดเนี้ย
มปลายมหก ใช่
ใช่ไหมยิ่งมีเพื่อนออนไลน์ด้วยแบบโอ้โหกว่าจะได้เจอกันเงี้ย
เออ
เดี๋ยวนัดเจอกันไอ้เฮียนั่นก็อยู่กับแฟนมั่งไอ้เฮียนี่ก็แต่งงานมั่งไอ้นี่ก็มีลูกมั่ง
เออ
มีสาวไหมมีสาวปะ
อยู่อยู่ไม่ไกลหรอกแต่ไม่มีไม่มี
สาว
นี่นี่
ตังค์เลยใช่
ได้อยู่ไหม
สาวไม่มี
มีแบบเปิดเปิดปะมีเปิดเปิดเปิดเลยไหม
เปิดเปิดเหรอ
เปิดเปิดเลย
เออแบบ story แบบบึ้มบึ้มอะ
เฮ้ยสาวสาวเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยนี่อันนี้อย่างน่ารักเลย
ไม่ทักเลยทักเลย
โอ้ย
ทักเลยเมื่อกี้
เฮ้ยอะไร
จริงๆนะแบบเรื่องผีพูดแล้วแบบกลัวนะทุกคนกลัวกันหมดอะเรื่องผีอะ
อันแต่อันเนี้ยไม่ใช่สามแพร่ง อันนี้เรื่องสามแท่ง
สามสาม
สามแท่ง
นี่คือมันตำกันอยู่ใช่ไหมเนี่ยต่างคนต่างตำเลย
เออ แบบเอาเอาปลายชนกันอะ
อืมก็กดเป็นที่มาครับว่าลำบากตากตำนะเนี่ยตอนมี buddy มหาลัยเขาก็นอนกันอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ที่ห้องเหรอแบบหอพักนักศึกษาเหรอ
ใช่ คือถ้าจะให้ดีกว่านี้ต้องเป็นแบบชายหญิงชายหญิงอะ
เออ โอ้ย
อืม
จริง คือแบบเรื่องผีจะไม่ค่อยมีอะเรื่องนั้นอะถ้าเป็นชายหญิงอะ
มีแต่เรื่องอื่นน่ะ
อืมผีแบบบางห้องมันจะร้องดังมากอะรู้ป่ะกลางคืนอะมันจะร้องเป็นจังหวะ แล้วก็จะมีแบบร้องตอนแบบ
บัดดี้บัดดี้เพื่อนกัน
ปลายๆอะ
อ่า
เออร้องตอนปลายๆอะ
เอ้ย
ลองตอนไปปลาย
พูดถึงเรื่อง buddy นี่มีเรื่องน่ากลัวอยู่นะ
บัดดี้นี่คือหนังเรื่องหมาใช่ไหม
อะไรวะ
เคยดูปะ
เรื่องอะไรวะ
บัดดี้
ไม่เห็นรู้จักเลย
เอ้ยหมาตีเบสบอลเนี่ยประมาณหนังประมาณสามสิบปีที่แล้วอะ
กูยังไม่เกิดเลย
ยังไม่เกิดเลย
เอาเหรอยังไม่เกิดเหรอ
เอ
หมาดีมากอะหมาโกลเด้นตีเบสบอล
พูดเรื่อง buddy มีเรื่องน่ากลัวอยู่นะ
buddy อะว่ามา
อืมคือสมัยมหาลัยเนี่ย ผมมี buddy ใช่ไหม
อือฮึ มี buddy
คือมันต้องแบบต้องต้องแบบติดกันเลยอะแต่ว่า
คือ
buddy จะไม่ได้อยู่กับผมไงมันจะอยู่ที่ห้อง
อือฮึ
อืมทุกครั้งที่ไปเรียนกลับมามันจะเจอ buddy อยู่ห้อง แต่วันหนึ่งอะกลับมาห้องแล้วไม่เจอ
อือฮึ
buddy เว้ย
อือฮึ
แล้วไงต่อ
ผ่านไปสองวัน buddy ก็ยังไม่เจอ
มันไปไหนวะ
แบบหาไม่เจอเลยนะแบบ เอ๊ะเริ่มสงสัยอะทำไงดีวะ
ก็คือได้ห้องฟรีเลย
แบบเอ้ย แบบเราก็แบบว่าตามหาทั่วเลย แบบ อะไรไม่รู้อะอยู่ไปเปิดตู้เย็นอะ buddy อยู่ในตู้เย็นอะ
นั่นเบอร์ดี้
เอาเหรอ buddy ทีมรันอะนะ
จริงนะพี่ไม่ผีต้องตาแดงอะมาตาขาวๆแบบดูน่ากลัวกว่านะ
แต่ถ้าตาลอยๆมาคือตาผีมาเต็มสูบอะตาลอยจัดแบบว่า
มาพร้อมกับถุงวะ
เออ แกเดินมาแล้วแบบ มองเพดานอะหน้ามองตรงแต่ตามองเพดานแบบ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอาการใช่เลยนะ
เออ
เอ้ยเยอะ
เอ อ
มือซ้ายกำไข่มือขวากำถุง
เออ อันนี้คืออะไรอ่ะ เมากัญชาเหรอแล้วลองไปดมกาวลาเท็กซ์ดูไหมตอนเด็กๆที่ดมกาวลาเท็กซ์บ่อยๆไม่เห็นติดเลย
ใช่เหรอ
เออ ตอนโอ้ยพูดถึงเรื่องกาวนะวีรกรรมกูเยอะมาก
เอ้ย เอาจริงดิ มันเป็นยังไง
กาวลาเท็กซ์นี่คือแบบเราสามารถเอามาพันมือไปเรื่อยๆอะ
อ่าแล้วพอ
แวบ
เออ
แห้งแล้วแล้ว
แวบให้มันแห้งแล้วก็ใส่ไปอีกอ่ะ
เออ
ใส่ไปอีกเรื่อยๆอะประมาณแบบสักสักสิบครั้งอ่ะคุณผู้ชมลองลองเอามือจุ่มกาวลาเท็กซ์สักสิบรอบ
แล้วปล่อยมันแห้งเออ
แล้วก็ปล่อยมันแห้งแล้วก็แห้งแล้วอย่าไปลอกมันนะ
อืม
จุ่มไปอีกเออซ้ำซ้อนเราจะได้ถุงมือไว้
จุ่มครับ
มันจะเออมันจะกลายเป็นถุงมือ
มันจะกลายเป็นถุงมือกาว
แล้วทำไมเราถึงไม่ไปซื้อถุงมือเลยวะ
แต่แต่ถ้าเราใช้กาวตาช้างจุ่มแล้วก็เอามือแปะกันอะ
อ่า
แล้วก็ทำอย่างนั้นอะ
สิบรอบ
อืม เราจะได้หนังมือใหม่
หยุด เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
น่าสนใจละ
เอ้
เออ
ยโอ้โหนี่เขาเขาลงเองนะ
ดูอะไร
ลงเองนะ
อ่าอันนี้ไม่เกี่ยวนะ
อืมไม่เกี่ยวนะ
เขาเป็นเพื่อนคนหนึ่งในเฟซผม ก็ถือว่าเราโปรโมทให้เขานะ
เฮ้ย ยื่นแล้วเนี่ย พี่ยื่นใส่แล้วเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย
อะไรชนอะ
เฮ้ย
โอเคครับทุกคน ผมว่าสำหรับในคลิปนี้นี่ก็ขอปิดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาเสียเวลาชีวิต วันนี้เดี๋ยวต้มมาม่ากินก่อนปิดคลิปครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ